เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอล AFC Champions League Elite ซึ่งวันนี้ก็มีเกมรอบแบ่งกลุ่มลงแข่งขันกันไป 4 คู่ โดยเริ่มจากอัลชาจาเอาชนะอัลการาฟาไปด้วยสกอร์ 4 ประตูต่อ 3 คู่ต่อมาเป็นอัลวาดาชนะอัลอิติฮัดไปได้ 2 ประตูต่อ 1 อัลอาลีชนะนาซาฟกาซิดไปได้ 4 ประตูต่อ 2 และอัลชอต้าเสมอกันกับอัลซาดไปด้วยสกอร์ 1 ประตูต่อ 1 ครับ และมาดูสรุปตารางคะแนน AFC Champions League กันครับ ซึ่งหลังจากเกมเมื่อคืนที่ผ่านมา อันดับ 1 เป็นทางอัลอาลีที่มี 3 คะแนน อันดับ 2 อัลชาจามี 3 คะแนน และอันดับ 3 อัลวาดามี 3 คะแนน อันดับ 4 อัลชอต้ามี 1 คะแนน ส่วนอันดับ 5 เป็นอัลซาดที่มี 1 คะแนนเช่นกันครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลาลีกาสเปน ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันอีก 1 คู่ และผลเป็นเอสปันยอลเอาชนะเรอัลมายอร์กาไปได้ 3 ประตูต่อ 2 ครับ และเรามาอัปเดตตารางคะแนนลาลีกาสเปนกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางเรอัลมาดริดที่มี 12 คะแนน อันดับ 2 บาร์เซโลนามี 10 คะแนน อันดับ 3 เอสปันยอลมี 10 คะแนน อันดับ 4 เกตาเฟ่มี 9 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางเอตเลติกบิลเบาที่มี 9 คะแนนเช่นกันครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันไป 2 คู่ครับ โดยคู่แรกเป็นเฮลัส เวโรนาเสมอกันกับเครโมเนเซ่ 0-0 และโคโมเสมอกันกับเจโนไปด้วยสกอร์ 1 ประตูต่อ 1 ครับ และเรามาอัปเดตตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอากันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางนาโปลีที่มี 9 คะแนน อันดับ 2 ยูเวนตุสมี 9 คะแนน อันดับ 3 เครโมเนเซ่ 7 คะแนน อันดับ 4 อูดิเนเซ่มี 7 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางเอซีมิลานที่มี 6 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลตุรกีซูเปอร์ลีก ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันเพียง 1 คู่ และผลเป็นริเซสปอร์เอาชนะเกลนเคอร์บิลิจี้ไปได้ 1 ประตูต่อ 0 และเรามาดูสรุปตารางคะแนนตุรกีซูเปอร์ลีกกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางกาลาตาซารายที่มี 15 คะแนน อันดับ 2 เฟเนบาเช่มี 10 คะแนน และอันดับ 3 เป็นทางแทบซอนสปอร์ที่มี 10 คะแนนเช่นกันครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลสวีเดนออสเวนคาลีก ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันไป 2 คู่ โดยคู่แรกเป็น AIK โซนาเอาชนะบรอมาปอดคาน่าไปได้ 2 ประตูต่อ 1 และผลอีกคู่เป็นฮักเคนแพ้ IFK โกเทนเบิร์กไปด้วยสกอร์ 1 ประตูต่อ 2 ครับ และเรามาอัปเดตตารางคะแนนสวีเดนออสเวนคาลีกกันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นทางมอบี้ที่มี 56 คะแนน อันดับ 2 ฮัมมาบี้มี 46 คะแนน อันดับ 3 AIK โซนา 43 คะแนน อันดับ 4 IFK โกเทนเบิร์กมี 41 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางโมโม่ที่มี 39 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นกันบ้างครับ ซึ่งคืนที่ผ่านมาก็มีลงแข่งขันกันไป 1 คู่ และผลเป็น FC โตเกียวเอาชนะโตเกียวเวอร์ดี้ไปได้ 1 ประตูต่อ 0 ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเซกุนดาลีกสเปน ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันไป 1 คู่ และผลเป็นเรอัลซาราโกซาเสมอกันกับอัลบาเซเต้ไปแบบไม่มีสกอร์ 0-0 ครับ และเรามาปิดท้ายกันที่ผลฟุตบอลเอสเตอร์ดิวิชีลีกเนเธอร์แลนด์ ซึ่งวันนี้ก็มีเกมนัดที่ 6 ลงแข่งขันกันไป 4 คู่ โดยเริ่มจากยอง PSV แพ้โรดา JC ไปด้วยสกอร์ 0-1 คู่ต่อมาเป็นยองอาแจกแพ้เดนฮากไป 1-3 ดอเรสเสมอกันกับยองอาแซดอักมาไป 1-1 และอัลเมเร่ซิตี้เอาชนะ FC ไอโฮเฟนไปได้ 5-0 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนเอสเตอร์ดิวิชีลีกกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางยอง PSV ที่มี 15 คะแนน อันดับ 2 เดนฮากมี 13 คะแนน อันดับ 3 SC คัมบู 13 คะแนน อันดับ 4 ดอเรสมี 11 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางโรดา JC ที่มี 11 คะแนนเช่นกันครับ และทั้งหมดนี้คือผลฟุตบอลของค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ